ถามถึงการโหนสลิงขึ้นมาเปิดตัว
ตอนได้รับบีฟว่าต้องโหนเรา
ยังไงคะ
เตรียมใจทำใจหรือพร้อมใจ
เราพร้อมยินยอมแก่การเปิดประสบการณ์ใหม่ครับผม
จังหวะที่ลอยอยู่บนนั้นเป็นไง
ถือว่า ตื่นเต้นมาก แล้วก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกที่เราได้มาเปิดใหม่ ได้มาเปิดโลกใหม่แห่งที่นี่ครับผม
มันมีส่วนไหนที่แบบว่า
อืม
ที่สุดไหมคะตอนสลิงเนี่ย
อะไร
ที่สุดก็คือ ตอนที่เราโหนมาถึงจุดสุดท้ายแล้ว ที่เราจะต้องโหนลงไป
อ่ะ อ่า
ทำไงก็ได้ให้เรายืนได้ตรงที่สุด
อ่า
วิววิวบ้างไหมคะมีวิววิวบ้างไหม
มีวิววิว
อ่าอ่าดูหน้า
ใช่
เราดูแบบอืม
แล้วต้องคีบลุก
อ่าอ่า
แต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมใช่
อ่าจริงๆพอขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วมองมาข้างล่างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจไปในตัวว่าการที่เราได้เห็นแฟนคลับ ก็คือตั้งแต่ก้าวแรกของพวกเราจนถึงก้าวปัจจุบันทุกคนยังคงอยู่เหมือนเดิม มันรู้สึกตื้นตันใจมากๆครับที่ยังมีเขาอยู่ตรงนี้
อืมก็คือ
ตกใจแล้วก็พยายามอมยิ้มแล้วก็ยิ้มให้ได้มากใช่
ซ้อมไหมซ้อมเยอะไหมกว่าจะได้ขนาดนี้
ซ้อมเยอะมากซ้อมมาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานเลยใช่แล้วก็พอห้างเปิดประมาณ7
โอ้โห
โมงมาแล้วมาเตรียมรอซ้อม
ก็คือมารอตั้งแต่เมื่อวานจนรอถึงวันนี้
<laughs> มารอแล้วมานอนรอตั้งข้างหน้าเลยครับ
แต่แฟนคลับมาเชียร์เยอะมากเลยรู้สึกไงบ้าง
ติด
ก็อยากจะขอบคุณเขามากๆเลย ขอบคุณทุกๆการเดินทางจะมีเขาอยู่เสมอ มันเป็นพลังรักที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองกล้าที่จะพัฒนาแล้วก็กล้าที่จะก้าวต่อไปเรื่อยๆครับ
ติดใจไหมได้งานหน้ามีเอาอีกไหมโหนสลิงเนี่ย
โหนสลิงอีก
งานหน้าถ้าสมมุติมีแบบนี้อีกอาจจะได้ตีลังกาแล้ว
โอ้โห
ให้ความผิดพลาดเนาะ
เพราะว่าเขาบอกว่าทีแรกอะที่ไปฝึกเมื่อวานคือว่าตีลังกาได้หรือเปล่า
เก่งนะ โอ้โห
พี่ตีลังกาบนพื้นไปยังไม่ไหวเลย แต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆน่าจะได้
แต่เขาบอกว่าตีลังกาเพิ่มค่าตัวนะ
อะ
ตีลังกาเพิ่มค่าตัว
เหรอ
แต่ใช่ต้องฝากไปบอกพี่น้ำหวานด้วยนะครับ
ต้องมาอาทิตย์หนึ่งอ่ะลูกถ้างั้นอ่ะ
แต่พูดแล้วนะว่าตีลังการอบหน้าต้องตีแล้วนะ
แน่นอนถ้าพี่ๆทุกคนมานี่ก็ไปแน่นอน
ต้องมาซ้อมอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
แสดงว่าสองชั้นไม่พอต้องสามสี่ชั้นอย่างนี้เหรอ
โอ้น่าจะเป็นสนามฟุตบอลไปเลย
จริงๆเรามีเป็นคนกลัวความสูงไหมหรือว่า
เออ
คือที่ไปเล่น zipline มาที่ลาวมา ก็คือตั้งแต่เรากล้าโหนสลิง หรือว่ากล้าที่จะเล่น zipline ที่ลาวเราก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะมันสูงมาก ใช่ เพราะมันได้ผ่านน้ำตกไปแล้วก็
แต่ตอนนั้นเล่นกับนุกเป้าเล่นกับนุกเป้า
พอดีนุกไม่ได้ไป แต่ไปกับครอบครัวไปกับคุณแม่ด้วยครับ แต่คุณแม่ไม่ได้เล่น
หลายคนบอกว่าตอนนี้ป๊ายปายแบบเป็นแบบแพงอะไรเงี้ยหล่อแพง
ฮะ หล่อแพงนั่งด้วยจากชุดที่ใส่ด้วย ตอนนี้ไอเชือกสลิงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับ
อ่ะแต่เมื่อกี้
แล้วก็มี step ด้วยพอลง้มาก็ต้องเต้นกับแดนเซอร์ด้วย
ดอกไม
ใช่ มันเป็นท่าของโซซิติโซซิโซ
นี่นี่ ผิวอยู่เด้อผิวอยู่เด้อ
ใช่
อ่ะแล้วเมื่อกี้มีดอกไม้ด้วย
ดอกไม้ช่อพิเศษ
ใช่ก็
คุณนุ๊ก
ขอบคุณคุณนุ๊กธนดลด้วยครับผม ไม่ว่าจะเป็นก้าวเดินทางไหนๆหรือว่าจะเป็น ambassador อีก หลาย ๆ ตัวนะครับที่ ที่ปายเป็นมาคุณนุ๊กธนดลยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ให้กำลังใจเราเสมอแล้วก็ยินดีทุกๆกับการเดินทาง
อย่างนุกติดงานแต่ติดงานแต่ก็ยังส่งดอกไม้มาเซอร์ไพรส์
ใช่ขอบคุณมากๆก็ไม่ว่าจะก้าวไหนๆก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกัน
เสมือนเขาอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาทำงาน
ใช่ใช่ก็ถือว่า เวลา ไปจะบอกนุอยู่เสมอว่าถ้าเวลาที่เขาเดินไปไกลๆมากๆอ่ะถ้าหันหลังกลับมาจะเจอเราอยู่นะไม่ต้องคิดว่าเดินคนเดียวหรือเดินแบบไม่มีเพื่อนยังคงมี
อย่างเขาให้กำลังใจยังไงบ้างวันนี้
ยังมี วันนี้
ได้คุยกันไหม
ก็มีการคุยกันบ้างเพราะว่ามีการถ่ายงานเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาใช่ครับผมเราก็คุยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเป็นโอกาสที่เราได้รับเราก็ต้องเต็มที่กับในสิ่งที่ตัวเองได้รับครับ
ขนาดวันนั้นคอนเสิร์ตเราก็ยังไปให้เขาเอาดอกไม้ไปให้เขา
ใช่ไปเป็นกำลังใจให้เขาเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากแล้วก็เราสัมผัสได้เลยว่าคุณนุ๊กธนดลตื่นเต้นมากๆเราก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
อืมอืมอืม ที่จริงมันเป็นคำสัญญาไหมหรือว่าแบบว่าเราต้องเคลียร์คิวเพื่อที่จะไป support คนอีกคนหนึ่ง
มันเป็นสิ่งเล็กๆที่เราอยากจะมอบให้ว่า ถึงจะไม่มีสิ่งของมากมายที่จะให้แต่เราจะเป็นกำลังใจให้กับทุกก้าวเดินของเขาครับ
อย่างล่าสุดเหมือนจะมีโปรเจกต์9วัน4 ปี เป็นยังไงบ้าง
ใช่ มีโปรเจกต์ที่ผ่านมาของคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเป็นอีกหนึ่ง moment ที่เป็นการเดินทางของพวกเราทุกคน
ตอนนี้โปรเจกต์เสื้อขายเสื้อผ้าเสื้อหรืออะไรอย่างนี้ยังไงบ้าง
ใช่เป็นการโปรโมทการขายเสื้อใช่เป็นของเพจเจอช็อปสไตล์ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของที่นุ๊กธนดลและป๊ายปายร่วมกันครับ
อ่า
อย่างเรื่องของธุรกิจก็จะทำร่วมกันด้วยมีโปรเจกต์ทำร่วมกันด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ จะมีโปรเจกต์คู่กันเรื่อยๆครับเพื่อแบบว่า มันเป็นสิ่งที่เราเดินทางมาด้วยกันเราก็เลยจะไม่ลืมจุดนี้ว่าเราเติบโตมาด้วยกันครับ
อ่าอย่างล่าสุดไปขึ้น ลิเก
ลิเก
เป็นยังไงบ้าง
คือ พี่ๆหลายคนอาจจะเห็นว่าแต่งชุดลิเกมาแล้วอีกเป็นแบบหนึ่งเลยแต่ต้องขอบคุณพี่สอนราม คือน่ารักมากแล้วก็ให้การตอบรับแล้วก็สอนเราเป็นอย่างดีว่าอย่างนี้ได้นะลองเล่นอย่างนี้ดูลองรำแบบนี้แบบนี้
อ่า
ชอบไหม
สนุกมากแล้วก็ชอบด้วย
จริงๆมันมีความกังวลนะมาตอนที่ต้องไปใส่ชุดลิเกใส่ชุดเพชรแล้วร้องกล
มันมีความกังวลอยู่แล้วว่าเราไม่เคยที่จะใส่ชุดแล้วก็ไปเล่นกับลิเกโดยตรงอาจจะมีใส่ชุด เล่นๆกันบ้าง
อ่า
แต่ไม่เคยเป็นแบบกิจลักษณะก็เลยแบบตื่นเต้นมากแต่ก็ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีพี่ๆทุกคนในวงน่ารักมากครับ
แล้วมุกที่เล่นนี่คือแบบเตรียมกันมาหรือว่าเราคิดได้หรือยังไงคิดเองคิดสด
คิดสด คือถามพี่นะว่าพี่แล้วเราจะเล่นอะไรบนเวทีอาจจะมีเล่นลิเกนิดหน่อยอาจจะนับ1 2 3เฉยๆ
อ๋อโบ๊ะบ๊ะกันไปเหรอ
ทุก โบ๊ะบ้ากันไปแค่นั้นพอ พอไปหน้าเวทีจริงๆปุ๊บโอ้โห มาเป็นแบบเยอะแยะเลย มันแต่งไปได้เรื่อยๆใช่
อืมคน
มีมุกสดเราไหม
สดทุกอย่างเลยยกเว้นนับ 1 2 3อ่ะใช่
คืองัดทุกกระบวนท่าเหรอ <laughs>
ใช่
เหมือนมาถูกทางไหมเหมือน
แต่ละด้อมคือแบบว่ามาลัยร่วมแสนกันอยู่
ก็
จริงไหม
ใช่ครับก็มีมาลัยของพี่ของพี่สอนรามด้วยแล้วก็ของนุ๊กปายด้วยมีพี่ๆทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีกับการที่เราร่วมโปรเจกต์ใหญ่ครั้งแรกใช่ครับ
อืม
เห็นไหมสู้กันสุดมากแต่ละด้อม
สู้กันสุดไหมก็สุดมากครับขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณมาลัยทุกๆชิ้นแล้วก็ขอบคุณที่ ไม่ว่าจะใน live stream ด้วย
อืม
แล้วก็หน้าเวที
แฟนคลับเราว่ายังไงบ้างกับการที่แบบมาลัยก็ต้องมาถึงปกติก็ถึงอยู่แล้ว
ปกติก็ถึงอยู่แล้วพอไปในรอบลิเกก็ถึงมากกว่านี้อีก
เออ
น่ารักมากขอบคุณทุกคนมากครับ
อืมจริงๆพอมันประสบความสำเร็จนี้มีเรียกร้องอีกไหมว่าอยากเห็นอีก
<laughs> อาจจะไม่เรียกร้องอาจจะแค่อยากให้ทุกคนมาร่วมรับชมพร้อมกันหน้าเวทีมากกว่าครับ
อ๋อแสดงว่ายังมีอีก
อาจจะมีแน่นอนใช่เริ่มจะชอบ
เริ่มติดใจแล้ว
การที่เราได้ร่วมเล่นกับพี่ๆลิเกมันดูเปิดกว้างมากๆครับใช่
คือมันจะเป็นตัวเองเลย
มันดูไปเรื่อยๆได้ดี
จะได้เห็นตัวเองในบนเวทีของพี่สอนรามพอออกสอนรามน้ำเพชร
อ๋อ
คือ พี่เบลก็มีชวน
เออ
พี่เบลก็ว่าว่างๆก็ไปเล่นด้วยกันได้ใช่ครับ
เออรอติดตาม
เราติดตามใช่ครับ
นะ
จ้า
โอเค
โอเคจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเอาขอหนึ่งรูปนะ